รดน้ำต้นไม้จ้ามื้อนี้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ รดน้ำต้นไม้จ้ะ น้องพารดน้ำต้นไม้จ้ะเพราะว่าตัดแต่งกิ่งบักเขือแล้วก็เลย ต้องมันรดน้ำมันเนาะจ้ะหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะสิได้ ออกลูกออกผลให้กินต่อไปมันก็ออกให้กินหลายแล้วล่ะจ้ะแต่ก็เลย มื้อนี้มา ตายแน่เนาะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้คนไปเฮ็ดงานกันอยู่ล่ะเฮ็ดแล้วก็ออกมาหดสวนเนาะจ้ะเนาะ ถึงสวนบ่ใหญ่แต่ก็ พอได้เก็บกินจ้ะคือไทยเบิ่งน่ะจ้ะผักกระโดนนั่นแน่น่ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> น้องก็เลย ถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้ะความสุขเล็กๆน้อยๆจ้ะในการเฮ็ดสวนนะจ้ะเนาะมันเป็นพื้นที่ พิษเป็นหม่องบ้านพักจ้ะ อันไปอยู่บ้านเฮาพื้นที่ปลูกมันก็สิหลายอยู่จ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็มีให้ปลูกซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะจ้ะเนาะพอได้ปลูกกิน อันนี้ให้เบิ่งแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็บ่เวียนไปเวียนมาอยู่กับสวนหน่อยนี่ล่ะจ้ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนะจ๊ะให้แน่เด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ